เวลาเรานอนอะนะ คือไอ้ เวลานอนเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยเวลาก้มเนี่ยคางมันยื่น
เออ
คางยื่นเนี่ยตัวกล้ามเนื้อด้านหลังนี่นะมันเก่งมากกว่าแต่กล้ามเนื้อในการก้มคอเนี่ยมันไม่ทำงาน
อ๋อ อ่าฮะ
ก็คือมันไม่ใช่ว่าเราคางยื่นตัวกล้ามเนื้อในการก้มคอทำงานไม่ใช่นะ
ครับ
มัดเล็กๆไม่ทำงาน
อืม
ดังนั้นเวลาที่นอนเนี่ยหรือว่าเวลา บริหารเนี่ยต้องเก็บคาง
ทาง
การเก็บคางก็คือเป็นการกระตุ้นให้ตัวกล้ามเนื้อในการก้มคอมันทำงาน นะคราวนี้เวลาแต่เนื่องจากกล้ามเนื้อมันเป็นมานานไอ้ตัวนี้มันเก่งมากเงี้ย
เออ อ่าฮะ
มันต้องใช้การบริหาร แล้วก็ต้องร่วมกับการหายใจด้วยนะ เคยทำไหม
ไม่เคย
บริหารเนี่ยก็คือใช้หมอน
เออ
รองคอนี่แข็งๆหรือทำมันม้วนอย่างเงี้ย
โอเค
ก็ได้นะ
ปึ๊บ
มันจะสบายขึ้นเลยนี่เอาลองไว้ตรงนี้อย่างนี้
สอดเข้ามา เออโอ้สบายตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
นี่ยังไม่ได้ทำไปเลยนะสบายแล้ว
<laughs>
คราวนี้คือเรา พยายาม หลักการก้มคอคือให้ดันหมอนแงนหน้าเราก็กดคางลงอย่างนี้
เออ อ่าฮะ
ไม่ใช่ คือกดเองหมายถึงว่าให้ดันไปแล้วกดด้วย
อ่าฮะ
ไม่ต้องกดคือเราใช้ตัวเรากดเองแต่ไกด์ให้ดูว่าเรากดอย่างนี้ไม่ใช่แงนก่อนแล้วก็กดนิดนึง
อ๋อ แงน แงนก่อน
ขึ้นเหมือนตรงเนี้ยเหมือนคล้ายๆกับดันอย่างเงี้ย ดันด้วยให้หัวมันชนพื้นแล้วกดลงด้วย
อ๋อ
แต่มันไม่มีแรงนิดนึงนี่นึงนะอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
ก้มหน้าดันไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อนดิ
อ๋อเอาก้านคอกบกดไว้
ก้ม เมื่อกี้ถูกแล้ว กดสิ การคอกดสิดันอย่างเงี้ยใช่มันจะเก่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่า
ไม่ต้องกดไอ้ก้มหนักมากก็ได้แต่หมายถึงว่าค่อยๆเก็บคาง
อ่าโอเค
เหมือนเรารู้สึกให้คอมันดัน
อ่าฮะ
ค้างไว้ มันจะเก่งตรงนี้นะ
อ๋อโอเค
อันนี้คือธรรมดา
อ่าฮะ
ทำได้สัก10ครั้ง
โอเค
แต่ถ้าเกิดเราจะนอนนะ ก็ประมาณนี้
เออ
มันจะสบายเราปล่อยเลยนะเวลานอนนะ
อ่าฮะ
อันนี้คือบริหาร
อ๋อโอเค
อันนี้ได้นะ
ได้ได้
คราวนี้มันยากตรงนี้คือเวลาเราจะเก็บคางแบบเมื่อกี้แบบท่าเมื่อกี้นะ คราวนี้เราก็ดูจับเอามือมาจับตรงนี้
อ่าฮะ
นะเราก็หายใจเข้าดันอันนี้ยังเพิ่งทำนะฝึกหายใจก่อน แล้วก็หายใจออก เป่าลมบอกนะ หายใจเข้า เป่าลม คราวนี้เวลาเราหายใจเข้า พอเราหายใจออกเป่าลมให้เรากดคางลงไปด้วยเป่าค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ป่อน จังหวะการที่เราหายใจออกนะให้เรากด มันจะยากนิดหนึ่งนะ เพราะมันไม่มีแรง คือถ้าเราหายใจออกมันจะไม่มีแรง
เออ
เราจะใช้แรงกดมันจะใช้มัดนั้นเลย
เออฮะ
แล้วมันจะทำให้ตัว กระบังลมเรามีกำลังด้วย แต่ทำสัก3 ทีพอนะ
เออ
อย่าทำเยอะเพราะทำเยอะมันจะหน้ามืด
<laughs>
แล้วก็ค่อยผ่อนแต่ถ้าเราบริหารธรรมดาก็คือบริหารเก็บคางแต่ถ้าเราจะเพิ่มกำลังมันมากเราต้อง
อ๋อ โอเคต้องหายใจออก
ร่วมกับการหายใจออกเป่าลมบอกแล้วเก่งไปเลยแล้วก็ค้างไว้10 วินาที
อ๋อ
ทำไปสัก3 วันเท่านั้นแหละ เราจะทิ้งเมียเลย
<laughs> ตายห่า
<laughs> เพราะมันโล่ง
<laughs> โล่งเยอะ
<laughs> บอกอีทด้วยบอกดร.อีทอีททำได้เลยอีทมันหน้ามืดไม่ใช่เหรอโอเค
<laughs> ต้องบอกอีทคนเดียวเลยเออโอเค